ครับวันนี้เราอยู่กับช่องสายซิ่งดีเซลนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับ ก็คือท่าน เลมอนสายซิ่งดีเซลแล้วก็ท่าน
อีโวเดอะซีซิกครับผม
ก็คือวันนี้เราจะมากินแข่งกันกินแซลมอนนะครับไม่ไม่ใช่แข่งนะครับ กินแซลมอนกันให้ดูนะครับยั่วๆเลยนะครับ
มา
ไปดูกันเลย
ไป ไป ช้ำๆเลยครับ
อู้ทุกคนแข็งมากเลยนะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ดูนี่เลยครับ เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
กิน เดี๋ยวผมจะลองชิม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เค็มแน่นอนเลยกินเยอะ
อร่อยมากเลยทุกคน
อืม อร่อยมากเลยครับทุกคน
อร่อยมากเลยทุกคน
มันกินกับเขาไหมล่ะ
เอามือมา
มันก็ไปแล้วไม่กะ
อร่อยมากเลยทุกคน
ช่ำๆมากเลยทุกคน
อือฮึ ครับก็อร่อยมาก
ถ้าถ้าใครชอบกินแซลมอนอย่าลืมกดไลค์นะครับ
ครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ต่อๆกัน แต่เรายังไม่หมดครับ เรามาดูกันต่อครับ
ครับ
นี่ครับเนื้อชุ่มๆฉ่ำๆเลยครับ
เนี่ยครับ
น่ากินมากเลยครับ
จิ้มซอสด้วยครับ
จิ้มกับซอสครับซีอิ๊วขาว เพราะว่าทางบ้านเราอยู่ขอนแก่นนะครับ เป็นภาคอีสาน ก็ไม่มีซอส นี่นะครับ อืม อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
จะหมดแล้วทุกคน
แต่ว่าข้าวมันบูดแล้วครับ
อืมไม่มีข้าวครับ ข้าวไม่มีครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน
แต่แข็งเนื้อข้างในอะครับ
อร่อยมากครับ เย็นสุดๆครับ
ครับเย็นมาก
เย็นมากเลยทุกคน ก็คือแบบผมผมต้องผมไปซื้อในร้านแมคโครนะครับ อร่อยมากเลยทุกคน คือแบบแม่ผมใจดีนะครับ แม่ก็เลยซื้อให้ครับ เห็นผมอยากกินแม่ก็เลยซื้อให้ครับ
ครับ แต่คลิปนี้ยังไม่หมด มีพิซซ่าอีกครับ แต่พิซซ่ายังไม่มาส่ง
ครับ ครับก็ นี่เลยครับจิ้มอู้หล่นเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
กินเป็นตาแซ่บแท้
จิ้มครับ
อือหือ
อืมอร่อยมากครับผม
อะไรต้องการได้จับด้วยจับทุกคน
เดี๋ยวผมลองไปจิ้มซอสดีครับ
อืม
ยิ่งตาเลยจับทุกคน
อ่ะชิมซอส
ยิ่งตาหนึ่งจับ
อืม
เดี๋ยวผมลองไปจิ้มซอสนะ อืม แบ่งครับ แบ่งครับ อ่า ผมเอาชิ้นนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ อร่อยมากเลยครับ
อ่ะ
หมดแล้วตัวตัวตา
อือหือ
หมดแล้วตัวตัวตา
อื
อ่ะปิดคลิป
ม
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันครับ
บ๊ายบาย